พากันยิ้มเปื่อยๆยังเนาะ
สบายดีพี่น้องดีใจข่าวดีนางอ้น
สบายดีจ้าพี่น้องสุโขทุกคนดีใจหลายๆพี่น้องได้ข่าวดี
ไปเบิ่ง ไปไปติดตามไปเบิ่งซะก่อนว่าข่าวดีอีหยัง
ไปมามาเบิ่งก่อนที่เขาบอกเนาะ
ข่าวดีอีหยังเนี่ยนี่
ข่าวดีไปสิพาไปสิพาไป
แต่ว่าบอกมามามา มามาเบิ่ง
<laughs> พากันตื่นเต้นพี่น้อง
เต้น
ยิ้มไปกันมาแขวนี่เลย
ดีใจ
ไม่เท่าสองไม่เท่า
พากันเต้นเดาะเต้นดอง
อันนี้เขาจะพ้นน้องเนาะ
ข่าวดีอีหยังอันนี้มาอยู่หม่องเป็นแปลนอันนี้
นี่ข่าวดีในแถวนี่แหละ
ข่าวดีแถวนี้บ่
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อ
ฮอดฮอดนำบ่
ดินให้หลานเมฆพี่น้องเอ้ยนี่แหละดินนี่
อันนั้นฮอดพุ่นบ่ฮอดลักหัวต้นนั้นบ่
เช้าคูณสี่สิบ บอ
ขอบมกขอบใจขอบคุณในหลายๆเด้ออ้นก็ดีใจเมื่อเช้านี้ได้รับข่าวดีเนาะเพิ่น
เช้าคูณสี่สิบดินนี่พี่น้องเอ้ย
อืม บ่ประสงค์ออกนามเด้อจ้ะเด้อ
เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นสิซื้อให้หลานเมฆเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเนาะน้องเมฆ
เอ้า
เพิ่นสิซื้อดินตอนนี้พี่น้องข้างๆติดกันกับอัน หัวอ้นนี่ เพิ่นซื้ออันให้ครึ่งหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นซื้อให้ครึ่งหนึ่ง
รวงกว้างรวงยาวกันนี่แหละในหัวให้ หัวมัน
แต่ว่าเบิดอันเขตเขตเขตหัวอันหัวของอ้นมานี่ไปนี่
เอ้ย
มันอยู่สี่
อ้นน้อยอยู่อยู่ข้างร้านเมฆเด้ออ้นน้อยเด้ออนาคตต่อมาจ้ะ
ว่ามันมีปัญญาดอก
มันอยู่ในโน่ไรเนาะอ้นเนาะ นี่นะเด้อจ้าที่ดินนะที่ดินนั่นเศร้าคูณสี่สิบ
งามอยู่ดีไป
รวงยาวบ่เนี่ย
ลงกว้างเลย
ลงกว้างฮะ
ลงกว้าง
พุ่นยาวไปพุ่น
เก้าเมตร
ลงยาวลงไปพุ่น
รวงยาวน่ะสี่สี่สิบปลายได้
เขตนี้ลงไปนี่สี่สิบเมตร
มันเขาแทกแค่ อืม
ผู้ที่รักไม่ขาดตัว
กัน นักหัวแล้วก็ซ้ำ
เออได้เลยรักหัวตัวนี้ก็เครื่องรักไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นมานี่นี่
แทกเอาสิ เฮากระแทกเอาเลย
แทกเอาแล้ว
นั่นนั่นแหละ
เอาแทกเอา
แท้ก็จังแรกก็รักไฟฟ้านี่แหละครึ่ง
บัด ฮอดมือฮอดมือมันเลยเฮาเชิญคณะบ้านเพิ่นมาแทกมาหยังกันคักแน่มาเซ็นหนังสือมาหยังคักแน่เนาะ
ครึ่ง เห็ดใบมอบซิดแหละ
เฮ็ดใบมอบกรรมสิทธิ์ให้
เรียกน้ำใส่เจ้าแล้วป่ะนี้
เท่าเมฆแม่น
เป็นเป็นดินเท่าเมฆเด้อจ้ะเด้อ
ไป ดินเท่าเมฆเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยขอบมกขอบใจยังวะเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ อันนี้นี่ก็ดินของอันของอาได้บ่แม่นดินของอัน
เฮากันยังแบบเฮาตก
แม่น้อยเองได้ <laughs> ขายนี่บ่แม่นดินแม่น้อยดินดินของอาเด้อจ้าพี่น้องดินของน้องสาวของพ่อวันเนาะ
<laughs> ก็บ่คิดบ่ฝันว่าอัน
ดินนี่นะ
ลูกชายเฮาสิได้เนาะแบบอัน เพิ่นฮักเพิ่นแพงน้องเมฆแล้วเพิ่นอยากอยากให้น้องเมฆมีขี้ดินอยู่เด้อจ้ะเด้อ
ขอบคุณแทนร้านหลายๆขอบ
ส่วนตรงนั้นก็
พอดีกา
เป็นของน้องลุง
มันหักได้มันมันแตะดินเลยมันแตะเฮือนนางอ้นเลยบัดนี้ฮะ
น้องเมฆก็ ต่อเลยพอมาแตะดินแม่ตัวเองสบาย ดินพอเขาว่าสรุปแล้วก็ตัวนั้นก็เป็นของนางลุงกับเอื้อ
นี่นี่เขตหัวนี่แหละพี่น้อง
ของน้องลุง
กับน้องเขาเจ้าเฮียงกันบัดนี้
เรียงกันแมนแมนขั้วบ่ต้องขั้วโอ้โอ้นี่นะอ้น
อืมอ่ะ
เฮ็ดเป็นของไผของมันเลย
เขาเฮ็ด เฮ็ดของไปของมันเลย อ้อมแล้วก็อ้อมลักขั้วแล้วก็ก่อกำแพงคือกันนี้แล้วก็
ผู้ ผู้น้องนี่ได้กว้างขนาดได้ผู้น้องนี่
แล้วก็ถมดิน ผู้นอกได้กว้างได้ชาวผู้นั่นได้สิบปลาย
ผู้อันดินตัวนั้นทำมีแต่อันสิบเอ็ดเมตรหนึ่งนะพี่น้อง
เอาสิบเอ็ดเมตรหนึ่ง สิบเอ็ดเมตรก็ยังได้หลายสำนั่นเนาะบ้าเช้าวันนี้ให้กระเต็ก
อืม ยังได้
ได้ปลูกได้ฟังเนาะ
พอดีใส่อัน
จำที่ปลูกจำที่ฟังค่อยว่า ดิน
ทยอยถมดินเท่าละน้อยแล้วปลูกหน่อหมอกหน่อไม้หมักม่วงไว้ให้
งามงามฮวงจุ้ยดีดินนี่พี่น้องเลย แม่น้อยเบิ่งเลยงาม เป็นดินไหนาเพียงเลยเนาะ
โอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆเด้อให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ตัวนี้ก็เศร้า
คันอิหยังอ้นพอซอย ได้ก็บอกเด้อเอื้อยเด้อ แบบสิ่งที่ว่าเฮาอันเฮ็ดแทนได้เนาะ
ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นใจดีใจดีจนเฮาตกใจเฮาก็เนาะดีใจ
เงินบ่ได้น้อยๆได้พี่น้องครึ่งหนึ่งนี่เพิ่นอยากขายสองแสนบาทเด้อจ้ะเด้อ
ใจแล้ว ดีใจแทนหลาน
ทั้งเบิดนี่
เพิ่นซื้อมันมาแต่ด้นเลยได้เพิ่นซื้อแต่ด้นสี่แสนบาทเพิ่นซื้อ
ทั้งเบิดนี่สี่แสนเนาะ
ทั้งหมดนี่ล่ะ ซื้อแต่ด้นแล้วหลายปียี่สิบปีเพิ่นซื้อนำข่อยนั่น สี่แสนบางนั้นเพิ่นอันนี้อันนี้หันเพิ่นขายเอาต่อทุนเพิ่นซื้อพี่น้องเลยเพิ่นก็บ่ได้ขายแพงดอกอันนั้นให้เพิ่นขายเอาแต่ซ้ำทุนเพิ่น เพิ่นขายอันนั้นแบ่งขายให้ล้านครึ่งหนึ่งสองแสนครึ่งหนึ่งค่ะ
อืม นั่นน่ะ
เป็นไดอ้นถึกใจอยู่บ่
ผักแล้วนี่
โอ
มักแล้วมั้นอยู่ในหัวอันอยู่แปะกันเลยเนาะ
ย
มันแปะกันเด้ให้ค่ะ
<laughs> อยากได้ออกมาแล้วเพราะว่าอันตัวนั้นมันก็แคบแห้งเนาะก็สิได้
แคบแห้งอะไรใด
ยับหัวตัวนี้ออกมาให้มันครึ่งกันหั้นนะ
มันสิบเอ็ดเมตรหนึ่งเนาะดินเจ้าอะเนาะ
เออกระแบ่งเออ
อืม
น้อยเดียวหนึ่งเด้นะก็
กระคักอ่ะ
แบ่งไปใส่ดินตัวนั้นแหน่
สิบเอ็ดเมตรดินดินนางอ้นนะ ดินน้อยหนึ่งพี่น้องเลย
คักอ่ะ
คือเห็นนี่เด้อเอื้อยเด้อดินนั่น
เออกับน้องอยู่นำกัน
เลาะพุ่นบ่
เลาะ
เลาะให้เราเบิ่งบ่
แม่นแหละเลาะ
เลาะให้เราเบิ่งดินงามๆนั่น เลาะเบิ่งไป
นี่แหละเดินอ่ะนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อจ้าที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ป้าลุงผู้เพิ่นคอยสนับสนุนช่องเฮาแล้วก็เอ็นดู
สนับสนุนช่อง
เสือกบ่าวใครเสือกบ่าวบ่นี่
ลูกหลานเด้อจ้าเด้อ
เบากาหน้าเล่นบ้าบ่แม่นบ่บ่แม่นดินะ ร้านเขาเล่นบ่
<laughs> หลาน
อ๋อผักขะแยงมีผักขะแยงเสย
แท็กกี้บ่
อ้าวมีผักขะแยงเสย
มีเมิดในนี่พวกเขาแห้งหลายนี่
หอมเด้
นี่
เขตดินนะ
นี่แหละเขตนี่แหละแถ
เออผักขะแยง
นี่
ลักหัว
เออต้นมันจะถูกกระทุบอยู่ในนี่บ่สิทุบในนี่บ่
คือว่ามันจะเกิดขนาดนี้
หึ
เจาะอันนั้นล่วงกันมาเลย เจาะอยู่ในคันครัวพี่ดีก่อนค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละแม่แหละนี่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 รักไฟฟ้าตัวนี้แหละไฟฟ้า
เออแทกเอาแทกเอาอะนะฮะเอาเข้าเข้าไปใส่ดอกเนาะ
เออแทกเอา
แทกโลดเก้าคูณสี่สิบแทกให้เราโลด
ซาวซาวเมตรคูณสี่สิบนี่อันทางไทยเขาเอิ้นงานบ่หนึ่งงาน
พ่วง หนึ่งงานบ่
อันนี้ฮะสองงานเนาะ
สองงานบ่เนี่ย บ่ฮู้เด้อคือทางไทย
เขาเอิ้นงานได้สักงานหนึ่งสี่สิบคูณซาวหรอวะ
เออเยันแม่นเนาะสองงานเลยเนาะ
อืม
สองงานโอ้ที่ภาคภาคโน่นเนาะ บ่วงควงดีที่ซ้ำจำที่ปลูก
เอาที่ประตูปลูกเครื่องใส่ไป
บัดผมนี่ป้า
ทางหลังบ้าน
ขนาดเลย
ใหญ่เลยเหรอ
ถมสิหมดหลายเติบไปถมในต้นเลย
นี่แหละพี่น้องป้าตกขนาดดินข่อยซื้อ
อันเขียวมดหลายบ่เขียวถมดินน่ะ
อันนะ
เออดินสิบปลายเมตรน่ะ
เบิดอยู่หกหมื่น
อ่าตัว
ตัวนั้นมันหกหมื่นตัวนี้ต้องไป
เออเบิดหกหมื่น
ต้องเป็นแสนปลาย
บัดตอนมาเฮ็ดเฮือนนี่ก็ถมใหม่อีกเด้จ้ะ
อ่า
เออ
หลานคอยตื่น
ถมตื่มอีกเด้จ้ะ
หลานคอยตื่นละให้ละปูเป้ตื่นละ
ผู้เปรี้ยวตื่น ผู้เป้ตื่นแล้วผู้เปรี้ยว
ตอนเฮ็ดเฮือนเฮาได้ตื่มดินอีกเด้จ้ะตอนเป็นสิบกว่ารถ
แม่น สิบกว่ารถพุ่นเนาะ
อืมตอนเฮาถมน่ะก็ต่างหากอีก
เอออันนี้เขาก็คอยถมไปเทื่อละเดือนเดือนหนึ่งได้เทื่อหนึ่งก็ถมทำนี่เรื่อยๆถมถมแล้วก็เฮ็ดห่มเฮ็ดเงาไว้ปลูกกงไม้เด้ออ้น อืม
ปลูกแท
เฮ็ด้ไผ่
สิซื้อดอกไม้แล้วมาปลูกยาว
หน่อไม้มาอ้อมเฮือนเลยห่มห่มตลอดเลย
ห่มก็หน่อไม้นะ
เออห่มกงหน่อไม้เนี่ย
น้ามาปลูกใส่น้าทางนี่นะ
อุ้มน้อง มาพี่นางนัดเอ้ยลูก
สิกิน
อุ้มน้องมาอุ้มน้องมา
ข้อยสิใส่ทางข้างไปแล้วมันจังห่ม
เอามาพี่เลยลูกเอามาพี่เลยลูกอุ้มน้องมาเออ
ตื่นมาเลยหาแม่เฒ่าบ่เห็นแหละก็ให้แหละ
แม่นหาไม่เท่าบ่เห็น
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
งามงามพี่น้องเอ้ย
ดินนะที่เขตนี่แหละแต่ว่าดินมันกว้างมาฮอดพี่
กวเลยกวเลยกว อันกวหัวเลยเนาะ
บ่ได้ฮอดพุ่นดอกพี่น้องบ่ได้ฮอดพุ่นมีแต่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของดินนี่
เหลือแต่ครึ่งหนึง
ดินดินนี่ทั้งเบิดน่ะ อ่าสี่สิบ
สี่สิบคูณสี่สิบดินทั้งหมดค่ะ
คูณสี่สิบ
ดินทั้งหมดสี่สิบคูณสี่สิบพี่น้องเอ้ยดินทั้งหมด ให้เลยผู้เป้มัน ให้แล้วให้แล้ว
อืม
ถูกใจเราอยู่ดอกเนาะ ถูกใจผู้อยู่แล้วอะ <laughs> ถูกใจผู้อยู่มันแซ่บกันเลยก่อมันนี่มันก็
เฮาโลจน จนเว้าบ่ออกจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ที่เว้าได้เนาะ
อืม
น้อยก็เว้าบ่ออกดีใจพี่น้อง
มันบ่แม่นของธรรมดาได้เนาะซื้อดินซื้อดอนให้
แม่น
คือว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงอีหลีหั้นแหละ
เพิ่นสุดยอดอะไรแหละเพิ่นหัก
สุดยอดอีหลีเลย
น้องเมฆอะไรแหละเนาะ
หายากอืม
น้องเมฆเพิ่นก็โชคดีพี่น้องเอ้ยหลานก็
คนก็บ่คิดบ่ฝันเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยคิดบ่เคยฝันเคยพันถึงอันฝันเล่าสู่อันน้าสาวน้อยฟังว่าอันเฮาพันอุ้มเด็กน้อยขาวขาวว่าซั่น
ได้ดินแล้ว คือเผือกนี่วะเนาะ
ขาวคือคือเผือกนี่เป็นผู้หญิงคือเผือกนี่
ไปเว้า
อืม
ถือได้ข่อยทายจ้ะเนาะ แม่น้อยตายพ่วงอะไรคัก
แม่น้อยทายว่าจะเจ้าสิได้รับโชคว่าซั่นโชคหยังน้อว่าซั่น
อ่า โชคยังสิมาเพิ่นเพิ่นเลยลองซื้อเลขซื้อเลขก็ยังบ่ถูกเนาะ <laughs> อันนี้แหละถูกเลขก้อนใหญ่อะ
ซื้อเลขก็บ่ถูก
ถึกเลขเด้น่ะนะถึกเลขชี้ไล่ล้านคือเขาเด้แตกเจ็คพอตแตกแล้วบอก
อืม
โตจากร้านนี่ก็แม่นอันอ้นน้อยบ่สิเอาต่อเนี่ย
โอ้ยอ้วนน้อยฮะ
ร้านเมฆ
อายุบ่ยืนตายก่อนแล้วมันน่ะ
โอ้ยเว้ามันบาป
เว้าเฮ็ดกะบาป
จักยามใด
เว้ามันบาปบุญคนเฮามันบ่คือกัน
น่ะ
บาปแล้วเนาะ
หาเงินแทบตายสิได้อยู่บ่
เอ้ายังอยากนอนอยู่เด้อค่ะ นี่แหละคลิปนี่ก็แบบเฮาถ่ายอันถ่าย
ถ่ายดินเพิ่นเบิ่ง
ถ่ายดินให้เราเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเราก็อยากเห็นดิน
ว่างแล้วดินกระคักแล้วงาม
ถ่าย
งามแล้วแหล้ว
เอาก็พอเอาเลยเลยครับ
โอ้
ฮะดินนี่
คน
ผมไม่ผมต่อ
มันก็หมักในดินแบบนี้ค่ะ
มักเฮามักอยู่นี่เฮามัก
แบบตื้นตันใจนะจนบ่จักหันได้ว่าสิขอบคุณแบบเราอัน จักว่าแนวใดเนาะ <laughs> อืมดีใจแฮง
ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ
ขอบมกขอบใจแทนอันลูกชายเด้อจ้ะเด้อ
ขอบคุณแทนลูกแทนหลานเด้อพี่น้องสุขุสุคนคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า
ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้ออัน อันยังที่ถ่ายนี่ก็อันยังอันยังเพราะว่าเพิ่นให้ให้ถ่ายให้เบิ่งให้ให้ช่อง แม่น้อยดินของอาเลยถ่ายตัวนี้เนาะ
บัดบัดแล้วบัดตอนเฮาแทกเฮาหยังแล้วเฮาสิมาถ่ายอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
ก็จะดิน เออถ่ายของนางอ้นบันพี่น้องเอ้ย
สิได้มาถ่ายอีกรอบหนึ่งตอนอันคณะบอกคณะบ้านมาแทกอัน
เนาะ แม่นแม่นแม่น แม่น
เป็น เซ็นลายชื่ออักษรเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวเฮาจะสิมามาถ่ายอันอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้าเพื่อ
หน้าบ้านผักเขาแตก
เฮาสิได้เฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวเด้อจ้าเด้อ
แม่นแม่นแม่นฮะ
ขอบมกขอบใจในน้ำใจเราหลายๆแต่ว่าอันอันเราบ่ประสงค์ออกนามเด้อเพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อเด้อจ้าเด้อ
บ๊ายบายพี่น้องลาไปก่อน
ให้ร่ำรวยเงินทองให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้มีหยัง
แดดแห้งเลย
เฮาพอซอยเหลือได้ก็ อยากให้เราบอกเฮาเนาะอยากให้เรา
ซอย แม่น
บอก
ซอย
สิ่งที่ว่าเฮาอันเฮ็ดให้ได้หั้นนะ ขนาดเพิ่นก็ยังซื้อดินเป็นตอนให้เฮาปานนี้แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ด ทดแทนให้เพิ่นได้คันแม่นเพิ่นต้องการหยังหั้นนะจ้ะ ลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย